มาละปลาของเรา เดี๋ยว ตรงนี้มันแคบเดี๋ยวต้องให้พี่ตรงขึ้นมาก่อนนะคะ เดี๋ยว
ไปมาแล้วถ่ายให้น้องหน่อย
อ่ะพี่ออน
พี่ตองเสร็จไปแล้วอ่ะ
มา วันนี้เราต้องทิ้งทวนนะคะ เพราะว่า
อ่ะเราปลาอะไรก่อนปลาไหล
บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ทำให้เราได้ปล่อยปลา
เราจะได้เงินทองไหลมาเทมา
เปล่าค่ะอยากจะปลดปล่อยชีวิตเขา
นี่กดหรือยังลูก
กดแล้วนะคะแม่
โทรศัพท์ค่ะน้อง
ค่ะ
โทรศัพท์บนเข้าเหรอคะ
อ๋อ
เราไปหน้าซื้อเนาะ
ค่ะคุณตัง
ไอ้ยา ช่วยด้วย พี่ยง
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ แม่อ้อยระวังตกนะแม่อ้อยน่ะแม่อ้อยอยู่ริมนี้ดีกว่า
ค่ะ
มาค่ะโอ้ยปลาตัวใหญ่มาก นี่พี่อ้อยไปซื้อตลาดไหนคะ
อ๋อ
ตลาด
แล้วถ้าเป็น
คือมัน
ตลาดสด
11 โมงอะคะคุณตัง
เป็นปลาที่เขากำลังจะ
ถูกต้อง
ขายเลยเหรอคะไม่ใช่ปลาปล่อยนะเป็นปลาแบบจะขาย
เป็นปลาที่จะฆ่า
หมูถ้างานเป็น11โมงนะเพราะไฟที่จะกลับพร้อมเขามันเต็มหมดเลยคุณตังบอก
เหรอ
ใช่มันเหลือแค่4ใบซึ่งเป็นคลาสสูงสุดที่เขาเก็บไว้ขาย
คุณตังรอหนูได้15 นาทีไหมคะขอปล่อยปลาก่อนค่ะ
คุณตังรอ15นาทีได้ไหมคะน้องขอปล่อยปลาก่อนแล้วเดี๋ยวบอกคุณตังได้ไหมคะ จ้ะ
อย่า
จ้ะ
ช่วยด้วย
อ๋อไอทีเข้าใจแล้วค่ะงาน
อ้าวลูก ถ้าลูกจะสะบัดเก่งอย่างนี้แล้วก็
ได้ค่ะได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นคนไปมาราธอนไงคะ ใช่ค่ะ
มันดับแล้วอ่ะ
เอาเหรอคะพี่ต้องแชร์ก่อนนะไหนพี่อ้อย
ใช่ใช่ค่ะ
อืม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  มาอีกแล้ว
เอาพี่อ้อยกดนี่เลยค่ะ
อีกทีหนึ่งนะ
กด stop ค่ะ
ไปตรงนู้นกัน
กด stop อันนี้แกแล้วเหรอ ปลาไหลเยอะมากปลาหมอเยอะมากปลาหมอเข้าไปทำอะไรกินกันอะแม่
ชูชี
นี่ก็ปลาไหล
ปลาหมอเยอะจริงอะไรจริง ลงก่อนลง
ไม่มีกบเหรอ
มันมีพี่อ้อยไม่มีกบ
อ๋อหมดแล้วเหรอ ปล่อยแบบไม่แยแสเทแบบพูด
มี
หมดแล้วใช่ไหม
ปล่อยไม่อ่อนโยนเลยอ่ะ
ตอนนี้นึกว่าจะไปด้านไหน
ถ่าย
มันไม่ได้ช่วยป้องกัน
นี่วางลูกวางที่ด้วย
เมื่อกี้เหมือนดึง